ตัวเนื้อหาเนี่ยบางที่ละกันเขาก็จะมีการคำนวณให้คร่าวๆแต่ว่าที่เนี่ยมีการคำนวณให้แบบละเอียดทั้งในเรื่องของภาษีก็มีด้วย
ให้ความรู้แบบลึกจริงๆแบบทำได้จริง
ได้ฟังเรารู้สึกว่าตรงไปตรงมาแบบบอกทุกอย่าง
ทริคเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยต่างๆโค้ชให้แบบไม่มีกักเลยค่ะ
ผมจะชอบที่โค้ชเต๊ะแชร์ประสบการณ์จริงที่เขาเจอมาครับไม่ใช่แบบโลกสวยทั้งหมดเวลาเขาเจอปัญหาแต่ละอย่างแก้ยังไงแล้วว่าที่มีปัญหาอย่างเงี้ยเขาหาทางออกได้ยังไงแล้วเราจะแก้ไขได้ยังไงแบบนี้ครับ
เห็นในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ดูน่าเชื่อถือประสบการณ์เขาเยอะเลยเลือกมาเรียน
ดูโค้ชเต๊ะมาสักพักนึงแล้วค่ะแล้วก็ดูว่าเป็นโค้ชที่ให้ความรู้แบบลึกจริงๆแบบทำได้จริง
ได้ข้อมูลมาจากคุณน้านะคะแล้วก็จูนก็ได้หาข้อมูลเพิ่มเติมใน Facebook ของโค้ชเต๊ะค่ะดูมีความน่าเชื่อถือค่ะสัมมนาผ่านมาแล้วหลายรุ่นค่ะก็เลยอยากมาลองหาความรู้
เห็นคลิปของโค้ชเต๊ะใน YouTube นะคะแล้วก็เห็นเป็นบุคลากรที่มีประสบการณ์แล้วก็อยู่ในวงการนี้มานาน
เคยดูคลิปพี่เต๊ะใน YouTube แล้วก็ได้ฟังเรารู้สึกว่าตรงไปตรงมาแบบบอกทุกอย่างขนาดแค่ว่ามาแป๊บเดียวเหมือนเราก็ได้อะไรเยอะอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากมาเข้าคอร์ส
จูนเป็นมือใหม่มากๆในด้านนี้คือไม่เคยมีความรู้ด้านนี้มาก่อน
ก็คือไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้เลย
รับจำนองขายฝากอยู่แล้วแต่ว่าผมไม่แม่นเรื่องภาษีก็เลยมาเรียนกับทางโค้ชเต๊ะ
เป็นรับขายฝากครับผมยังไม่กล้ารับจำนองครับก่อนหน้านี้
ได้รู้ในมุมมองของนายทุนแล้วก็ผู้ที่ต้องการขายฝากวิธีการคิดคำนวณในด้านภาษีในการประเมินราคาต่างๆค่ะ
ดีมากเลยค่ะอะไรที่เราไม่เคยรู้มาก่อนข้อมูลทริคเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยต่างๆโค้ชให้แบบไม่มีกักเลยค่ะ
ก็ดีนะครับทำให้แบบว่ารู้ไทม์ไลน์ในการแบบทำจำนองทำขายฝากมันมีรายละเอียดบางตัวที่ผมยังไม่แม่นพอก็ได้มาเติม
เป็นการที่เราจะได้ต่อยอดจากความรู้เดิมต่อให้เราเคยทำทางด้านอสังหาริมทรัพย์มาก่อนแต่ว่าการจำนองขายฝากมันมีรายละเอียดปลีกย่อยหลายอย่างที่เราต้องศึกษาเพิ่มค่ะเพื่อที่จะป้องกันความเสี่ยง
ตัวเนื้อหาเนี่ยบางที่ละกันเขาก็จะมีการคำนวณให้คร่าวๆแต่ว่าที่เนี่ยมีการคำนวณให้แบบละเอียดทั้งในเรื่องของภาษีก็มีด้วยนอกจากนั้นก็จะมีเพื่อนๆ connection อุดมไปด้วยคนที่มีประสบการณ์พอสมควรเลยการที่เราได้มีเพื่อนใหม่จากสังคมตรงนี้ด้วยเนี่ยก็เป็นการเรียนรู้ที่ดีมากๆเหมือนกัน
ก็เป็น session ที่ให้เวิร์กช็อปให้เราได้ลองทำเกี่ยวกับการประเมินหาค่าโอนแล้วก็เราสามารถประเมินทรัพย์สินก่อนรับมาได้
ชอบเวิร์กช็อปที่ก็มีการคิดประเมินราคาโดยเฉพาะเรื่องภาษีก็รู้สึกว่าได้รู้จักค่าใช้จ่ายการประเมินภาษีต่างๆ
ดีครับสนุกดีได้แข่งหาคำตอบกับเพื่อนๆได้ชิงรางวัลกันก็รู้สึกว่าทำแล้วแบบไม่ได้แบบเป็นการเรียนน่าเบื่อน่าเบื่อก็คือเห็นของจริงด้วยแล้วก็แบบสนุกด้วย
ดีค่ะ เพราะว่าโค้ชไม่ได้เอาเคสง่ายๆมาสอนนะคะแต่เอาเคสที่ได้ผิดพลาดมาในอดีตนะคะมาสอนทำให้เราไม่ต้องผิดพลาดเอง
จริงๆ case study ครับเป็นเคสที่น่าสนใจเพราะว่าการที่เราไปลองผิดลองถูกอะครับมันค่าเสียหายมันแพงกว่า
ชอบที่โค้ชเล่าถึงเรื่องเคสที่แบบพิสดารในวันหนึ่งถ้าเราไปทำธุรกรรมจะได้ไม่เจออะไรพวกนี้
ชอบการที่โค้ชแชร์เคสจริงที่เกิดพวกข้อผิดพลาดต่างๆที่มันจะเกิดได้อะไรอย่างเงี้ยทำให้เราระวังตัวได้ดีขึ้น
ชอบที่โค้ชเต๊ะแชร์ประสบการณ์จริงที่เขาเจอมาครับไม่ใช่แบบโลกสวยทั้งหมดเวลาเขาเจอปัญหาแต่ละอย่างแก้ยังไงแล้วว่าที่มีปัญหาเงี้ยเขาหาทางออกได้ยังไงแล้วเราจะแก้ไขได้ยังไงแบบนี้ครับ
สอนแบบไม่มีกักเลยรู้สึกว่าถ้าเริ่มทำเองก็คงจะพอได้จากที่เรียนคลาสนี้มา
คิดว่าโค้ชเต๊ะเป็นคนที่มีคุณภาพ มีประสบการณ์ แล้วก็พร้อมที่จะนำทางให้เราไปสู่ทางที่ถูกต้อง มาเรียนจากประสบการณ์ของคนที่ผ่านมาเยอะดีกว่าค่ะ
ส่วนตัวเองอะรู้สึกว่าโค้ชเต๊ะนี่คือน่าจะต้องเป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทย เพราะว่าแกทำมานานหลายปีมากๆแล้วเราพอร์ตที่แกบริหารอยู่เนี่ยคือสเกลค่อนข้างใหญ่ตอบปัญหาได้ทุกอย่างค่อนข้างชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่สนใจจะมาลงทุนทางด้านจำนองขายฝากเนี่ยก็คือแนะนำพี่เต๊ะเลยค่ะ
ใครสนใจธุรกิจนี้ครับไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนหรือว่าอยากเป็นนายหน้า ผมแนะนำว่าก็ให้ลองมาเรียนดูครับได้ทราบว่าแท้จริงมันเป็นยังไงในธุรกิจนี้มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเรียนรู้กับคนที่เขารู้จริงเนี่ยเวลาเรามีปัญหาเราได้แก้ไขได้ด้วยครับ
โค้ชก็จะมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะอาจจะมีเคสตัวอย่างมายกเปรียบเทียบให้ฟังได้ประโยชน์เยอะมาก
ถ้าสมมติว่าผมเนี่ยมีคนรู้จักที่เริ่มต้นที่อยากจะขายฝากหรือจำนอง ผมก็จะแนะนำให้มาเรียนกับโค้ชเต๊ะครับ
ถ้าเราเรียนจากผู้เชี่ยวชาญที่เขาทำงานด้านนี้จริงๆอ่ะโอกาสผิดพลาดจะน้อยลง จะได้ไม่ต้องเสียเงินกับอะไรที่ไม่ควรเสียครับ